ปิดท้ายรายการ Hardcore ข่าววันนี้นะคะด้วยภาพสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ Hardcore ข่าวและทีมงานขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมพรุ่งนี้พบกัน สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะสวัสดีค่ะ